ดี๋ยวผมจะให้ดูความเหนียวของถุงขยะใบนี้นะ ปกติถุงขยะมันเนี่ยบางมากใส่น้ำได้เลยมันไม่ค่อยได้ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำให้ดูนะครับว่ามันมีรับน้ำหนักน้ำเต็มถุงนี้ได้ไหมถุงนี้ขาดไหมแต่ถ้าใครอยากได้ถุงขยะไปใช้ในบ้านนะครับผมบอกเลยม้วนนี้300ใบ100กว่าบาทไปกดได้เลย เฮ้ยถุงขนเหนียวดูดิ พอ
อื้อหือ
ดูดิ สมมติว่าเวลาเราใส่ขยะเต็มอะเนี่ยเราก็สามารถมัดนี้ได้เลย ปึ๊บปึ๊บแล้วก็นี่
โห
เอ้ยทุ่งเหนียวมาเหนียวมา
หนักมากอะน่ะ
ใครอยากได้ไปกดเลยเอ้ยขวดเหนียวอ่ะดูดิถ้าเป็นทุ่งธรรมดามันจะแตกแล้วแต่ตัวนี้นะครับรับน้ำหนักได้เยอะถึงเหนียว เวลาใส่ของเป็นน้ำไม่ได้ปะเนี่ยไม่ต้องโกหกเลย พอใครอ่ะไม่ใช่น้ำขนาดนี้แล้วอันนี้มาลองให้ดูแล้วว่าทุ่งนี้เหนียวจริงซึ่งเวลาใช้ก็ใช้ง่ายนะครับเพราะเขาเป็นมวลใหญ่เวลาเราจะทิ้งใช่ไหมเราเข็มมัดปนี้เลยปุ๊บมันมีเชือกไม้ใช่ไหมมัดแล้วก็ ปุ๊บแล้วก็ทิ้งได้เลย
อืม
นี่ม้วนนี้300ใบ100กว่าบาทใครอยากได้รีบไปกดในตะกร้าได้เลยนะผมบอกเลยว่าคุ้มมากอันเนี้ยต้องดีมากซึ่งก็มีเชือกให้ทุกใบเลยรอยตะกร้านี้นะตะกร้าบริษัทตะกร้าโรงงานเลยรีบไปกด